นี่คอกไก่ลุงจักร โฮมสเตย์ ในท้องไร่ท้องนาเขานี่ มีชุดโฮมสเตย์บ้านพักที่ยังไม่ได้สร้างและสร้างไม่เสร็จและเสร็จแล้วก็เริ่มผุพังไป สี่ห้าหลัง อืมอันนี้มีเลี้ยงไก่ด้วยนะครับ มีบ่อปลาในกระชัง อ่ามีดักจับแมงเพื่อให้ปลาได้กิน ตอนนี้เราไปยามมอง ยามมองครับยามมองยามแห ยามดาง <laughs> ภาษาเพื่อนท่าบ่อเมืองลาวเขาเรียกมอง แต่ภาษา อีสานเขาเรียกด่าง เพื่อจะจับดูปลานิลนะครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มไล่แล้วครับ จะเจอไหมครับดักตาข่ายนะครับ อืมไปแล้ว สามพันเมตรแล้วยังไม่เจอสักตัวครับตอนนี้เป็นการเก็บรอบขึ้นมานะครับ เอาละครับเจอแล้วครับตัวแรก อ้าวแล้วปลดตะขออยู่กลางสระน้ำแล้วจะเอามายังไงครับเนี่ย ชึบ ตัวแรก โอ้โชว์ครับโชว์ อ๋อมีที่ถุงใส่ครับมีถุงใส่ <laughs> โอ้มีถุงใส่ครับ โอ้พันหัวกางเกง ระวังจับไอ้ช่อนผิดนะครับ <laughs>